อ่า คือมีก็มาให้ถือกันแม่เจ้าผม
เอ้าห้องขน้อยหั่นเบิ่ง
ผมเจ้ามีหลายอยู่แล้ว
อืมมันมันรุ่นได้ดีขน้อยถามมันเนี่ยพอ
สิบอกให้ยังพอบ่ปิดบังยังพอบ่ตัวถามมึงนี่เด้อครับยังพอเว้ามา เสาห้า
ฮะ
เสาห้า คันจะมีเสาห้าเจ้าถือไว้ เสาห้ารุ่นเสาห้า
สาวห้า
อืมเสาร์ห้า
รุ่นเก่า
สาวห้ารุ่น
เสาบนเสาห้าเด้เสาเด้
เสา เสาห้า
วันเสาร์ที่ห้า
เสาที่ห้า
เสาก็เอิ้นว่าคือเสาเฮือนเฮานี่แหละเสา
อืม
แต่ว่ามีเสาเขาขีดเป็นตัวหนังสืออันว่าเสาหั่นน่ะ
อืม
แล้วฮูบยัง
ห้า เอามาพี่สิบอกให้ ยังพอบอกเอาคันเจ้าบ่ให้
แม่งธนาซักมัน
เห็นไหม
โอ้
คันเจ้าบ่ให้ยังพอยังพอก็บ่เอาไปยังพอท้า
นมัสการพระอาจารย์บรรเลงขะหน่อย
โดยคันคันน้อยสิมีบ่ขนาดอันองค์นั้นน่ะ
ยังพอสิซี้ให้
เข้ากล้องนำบ่ขะหน่อย
โดย
กล่องนี้นะโอ้
เอ
อืม
บ่เว้าหยังหลายยังพอสิ
อ
อืม
ซี้ให้
อืม
โอ้อันมาโดนแล้วว่าหั่น
โอ้ยเขาเดือนนะครับปูเพชรเนาะ
ว่าขน้อยกับมือวานนี้เขาขน้อยก็ขึ้นไปถึงหั่น
เห็นอยู่เจอ โซ่เรื่องค่าไปส่งสองพันสองพันอยู่
อาจารย์บรรเลง
เบลกันดูบ่
อืม
นะ
นี่แบง
ขอยนอนทางอีกุด
เบ
โดย
อยู่สองพันบาทสองพันบาท
ลดูเห็นบ่
อืม
ขน้อยขึ้นไปตลอดถึงนั้นนะ
น่ะน่ะมันไข่ก่อนนะยันยังพอบ่ไข่
อ่า
ยันยันยังพอบ่ไข่ได้
อืม
เว้า
หั่นน่ะเออ
เว้าให้มีฟังบนบ่เชื่อว่าเนี่ยย่าซื้อให้เขาน้อยห้าแพ็คคันอยู่บัดไงหั่นน่ะ
โอ้ อืม
กินมื้อละแพ็คเพิ่นบ่เชื่อนี่ถ้ามันเล็งได้ว่าบ่ตายเพิ่นมาแล้ว
มาเป็นเดือนแล้วนะบ่
ฮะ
มาเป็นเดือนแล้วนะ
โอ้เป็นเดือนนะฮะ
บ่ เว้าเพิ่นฟังดูแม่นบ่กินมื้อละแพ็คน่ะ
โอ้เหมือนสามแพ็คฝน
นี่น่ะกินน่ะ
เถือเบียดมาแพ็คหนึ่ง
หมดติ
สองสามแพ็คต่อเนี่ย
เออ
อืม
เป็นห้าแพ็คมื้อเดียวซื้อมาให้น่ะเอาไหม
อืม
เพิ่นไปรีเบิ่งได้นี่ให้ลูกน้องเพิ่นจอบเบิ่ง
กินแท้บ่
เออก็กินแท้นี่
คิดแท้
อีหลีเออว่าเป็นเฮ็ดเฮ็ดอีหลีนั่นบ่
แหละ เอ็มร้อยเขาบ่ได้แช่เย็นจังซี่ได้เนาะ
อืมมันน้อยตู่
เจ้ากินเจ้ากินเจ้ากินเลยเด้อยู่อยู่หั่นน่ะ
โอ้ยหวานเลย
มีแต่เดียวนี้ได้มีก็กินบ่มีแล้วก็แล้วน่ะ
อืม
เมื่อคืนอันนั้นมาในห้อง
เพิ่นเพิ่นเขียนใส่ทางหลังหั่นว่าเสาร์ที่ห้า
เอามาเลยอันนั้นจะพอสิบอกสาธุตัวฟ้าตัวแทนแค่จะพอตัวเจ้าให้ตายหุงตายห่าเลย
โดยก็น้อยฮู้ก็น้อยฮู้ ก็น้อยฮู้
บ่ตัวเจ้าดอก เฮ้ย ยังว่าสิบอกให้แล้ว
โอ้ยบ่แม่นขน้อยเอาให้คนหมดแล้ววะนั่นน่ะ
แล้วแล้วยังพอบอกเจ้าเจ้ารักษาไว้
ใช้เก็ตงูเดือมคือว่าหลายเพิ่นมีเดือยคือมีหอนกันนั่งมันอยู่นะ
นะ บ่ หนังบ่เอาแล้วคนไปขายแล้ว แต่จะมีเดือยเอามาให้นี่ไหม
สร้างไว้สร้างไว้บ่เดียวได้โลดได้
เดือยมา
ได้ว่างนึงนี่เอาให้คน หมดเป็นโตไปเลยแท้ก็น้อยเอาเดือไว้
โอ
อื้ ม
ตัวซ้ำกุกขาพี่
ตัวบ่ง่ายๆไดโอ้โห
บ่แม่นหยังดอกอย่าเอามาติดโตมาแถมใส่กับเครื่องสิริมงคลนี่แหละเนาะ
โอ้ไง ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้บ่
การนั้นเด้ บ่แคมจุโทแคมว่าใจบุญใจกุศลแคมจะโพดผู้ข้าก็ หาแขวเสือให้น่าจักเล่ม
คือคือมีสัญญาณเนาะกับวันนี้เนาะแปลกมา
เอาเว้ยให้ตุ้มนักกินหานยังบ่หานเมื่อขึ้นมาหานเมื่อ
แค่ว แค่วเสือ เนี่ยพอแค่วเสือ
เสือไฟ แค่ว่าเสือแค่ว่าเสือไฟก็ให้อยากได้
มีเบิร์ด เสือโคร่งให้โผล่มัน
เสือโคร่งก็อยากได้เสือนั่นก็ได้
ขน้อยเบิ่งขน้อยมี
สามสี่เดือนมันได้เอาโซ่
สามแก้วบ่
อ่า
โซ่มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าก็อ่านตัวไทยตกอยู่ตัวเนาะ เขาจะเขียนไว้ว่าเสาเขียนเป็นตัวหนังสืออยู่ด้านหลัง
เนี่ย โดยโดย
เสาห้า เสาอะไรก็มันไปจำเม็ดแล้วมันก็ไปเขียนตัวเลขห้าลาว
โดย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 
เอามานะมีดสิปลาดงโง่กินนี่นะใครบอกกินนะมา
นั่นนั่นแหละเอาไว้แค่ว่ารุ่นเก่ามันจะเป็น
นี่นะ
เอามา
ยินบ่
ให้หิวน้ำนี่
เอาหิวน้ำก็กินเต็มด้วย
บอกกินเต็มร้อยอะไรกินขึ้นในวัดสีกว่าต้อง
แค่ แค่เป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นองค์องทั้งหลังจะเป็นองค์คือองค์เตา
นอนบ่รับ
แล้วสิแล้วสิเป็นปองข้างๆ
ทางทางหน้าเป็นเพิ่น
ข้างหน้าเป็นรูปหลวงปู่คูณ
กินแล้วเป็นเศษดงโง่
เหยียบนกอินทรี เหยียบอันหนึ่งอันง้อยบาวนกอินทรีจับมัดเงินย่อน
โอ้ย บ่มีแล้วอันนั้นน่ะ
ทางหน้าไหน ยกหลวงปู่คูณที่เหยียบบานกอินทรีดูสิ ปีกนกอินทรีไปสิคอย่อนเป็นกระจับมัดเงินย่อนดูสินะ
ขน้อยแต่กี้เลี้ยนขน้อยเพิ่นเอาให้ขน้อยหั่นน่ะ
นี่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 หมู่เพิ่นนี่มาเอาของยพอมูลค่าแสนห้าหมื่นบาทถามนี่
ผู้ใดผู้ใด
ขน้อยให้คนไปหมดน่ะ
เนี่ยพอยังบ่ได้เงินจะกีบน้ำบักผู้มันมาเอาไปถามหมู่เพิ่นนี่
แค่เสื้อจะเขาจะไปหยังเว้ากันน่ะ
อยากได้แต่บ่มีเงินซื้อ
เอาเอาไปเฮ็ดยา
ฮะเฮ็ดยาหยังเว้าก่อน
ยาเบาหวานครับ
เป็น
งูครบมันนี่ครบผลใส่มันเท่า
ก็มากัด
แม่น
เนี่ยพอน่ะไปน้ำปลาน้ำดงเป็น
คันมาเว้ามาหยังกัดในฝนใส่เสาโลดได้เตอคิดเสื้อจะหลายกว่าได
กระเซ้าแต่ว่า งูครบเนี่ยกระเซ้า
เจ้าบ่อีตนมาคนเดินป่านี่คนอื่นอยู่ในกรรมฐานในป่านี่
ขน้อยได้บ่แม่นว่า สิไปผู้นั้นเอาให้ผู้นี้เอาให้ได้เนี่ยพอ
อืม
เสื้อน่ะเพราะว่าอัน
อันนี้ อันนี้สิเว้าจะฟังเด้อคือ อันนี้พอเลาะป่าเลาะป่าเห็นบ่ไม้นั่นได้แค่แตกแค่แตน
ด้วย
เลาะน้ำมันน้ำห้องเธอเห็นมันตายสอกตายซากน่าจะได้ให้ให้
มันนี่นะเลาะห้องนี่ขึ้นเหมือแล้วขน้อยใส่อันแฮวหมูเด้
เพิ่นได้เท่
แล้วมันถึงแฮวหมูแล้วมัน
อ
เสือือันว่าถึงเหี่ยว
ม
ด้วยเสื้อน่ะ
โอ้แต่ร่นน่ะติ
โดนเติบแล้วได บ่แม่นว่ามีคนเอาให้ได้ตัวใหญ่ได้
ตัวใหญ่บ่ เสือโคร่งในเสือไผ่
<coughs> เสื้อไฟ ที่เป็นเสื้อไฟ
โอ้
ขอเด้อเขียว
แล้วมัน ถึงแฮวแล้วมันไปพันแล้วมันขึ้นงวยยี่ถึงพุ่นว่านี่มันกวนแค่นี้มันขึ้นงวยยี่ถึงมา ไปเบิ่งเอ้า
โอ้
มันคือเพ่นตูมันคาดไปเลยตีนี่มันตูอย่างนี้ไปรถเขาน้อยย่างไปโมโมกโลกกอกมาใส่ดูไหน
โอ้
เออมันอยู่ถึงมันเป็น
บ่มีบิ๊กมีบิ๊กบ่ แม่
อีก
ห้องกลางมาใส่รถโอ้
มีมี
บอลบิ๊กเกี่ยวเท่านี้ว่าบิ๊กเกี่ยวที่ว่าเท่านี้
เลียนออกดูเลย
เออ
เท่านี้
เลียนออกอะ
อ่ะจับจับ
เตรียมให้กูโทรเดี๋ยว
อืมจับเนี่ย
ยิง
บุเดียว
เออจับจับอืม
ก็มายิงเอา
เตรียมจะยังเราเบิ่งจะน้อยนึงให้เราไปคนเบิ่ง
ให้เห็นเห็นแต่เพื่อน ให้เห็นแต่ผู้เนี้ย
อีตนยังพอบ่อันตัวดอก ตัวอย่างสบานตัวผ้าตัวแทน
ก็
เฮ้ย
ตาแทนตา
ไม่ทัน
มีฮะ
ห้ามาแล้ว
เฮ้ย
คุณแผนคุณผาหนำใจหนำเจ็บ
ก็น้อยบ่
บอก
วันอย่าพอที่ตัวดอก
หูอยู่แล้วที่
เขาเป็นเมืองไหมไม่เป็น
หูแล้วบ่
รู้เลยแหละ
แก๊สนะ
ว่าจำจำมีใช้อยู่เฮือนน่ะ
เก็บองค์อื่นบ่เชื่อปานใดบ่เก็บองค์อื่นบ่ไว้ใจปานใดบ่
นิสัยอย่าพอมูดีเลยแหละ
ฟ้าถูกออกไล่โผดก็เหมือนกันได้
เออ
ไปเร็วไอ้แบงค์
มันว่าบ่ เออ
เกลื่อนตลาดครับ
มันถ่ายมันอัดจะไว้มันลงเด้อ
หลายหลาย คนสื่อ
เออลงไป
ลง
จะได้สิ
โลด
ลงวันนี้เขาสินำมาเนี่ยมันก็สิพามาหาเจ้าบัดนี้
บ่มีเฮือนออกใหม่หลายหลาย
นำมาโลด
เร็ว
แค่ว่าด้านทางหลังเฮาเบิ่งทางข้างจังซี่เนาะ มันสิออกจังซี่เป็นคือหลังเก่าจังซี่มันบ่
เตรียมยังฮะ
อย่างนี้มันบ่
แถวเสือบ่ได้เดียว
โดย โดย
เหรียญตัวอย่าง
มันเป็นจังซี่มันบ่
โดย
อันนี้ทางหน้าตักอันนี้เบิ่งทางข้าง
จับไหม
อยู่ตลาดเช้า
ได้นี่
โดย
อึดจัง
จังว่าทางเฮาเบิ่งทางหน้าบัดนี้มันสิ
อึดก็บ่มีเด้อ
มันก็สิโกงไปแบบนี้เนาะ
ก๊อปเกรดเอ
โดย
เพราะว่าทางหลังมันออกทางพุ่นเนี่ยบ่
พี่เลี้ยนกุ้ง
โคตรจันอยู่พุ่นอยู่บ่
อ่าบ่แต่มันแต่ว่ามันจะโกงๆมันจะโกงกอมเขาคือจังซี่นะ
โดยโดยโดย
อันนี้มันรูปหลวงปู่คูณมันบ่นี่
บดมันสารบ่เนี่ย
โดย
บ่เอา
เออ
มานั้นทอด
รูปหลวงปู่คูณนี่
เป็นแนวบดตัวเนี่ย
พิมพ์ แม่นแม่น
แล้วสินั่งกันน่ะเหยียบปีกกันนะนกมันบ่นี่
มีบดทิพย์ ซิลิโคน
เหยียบนี้มืออันนี้หัวเข่า แขนศอกแล้วสิกายนี่กายนี่ย้อนมันเงินลงอันนี้หัวนกอินทรีย้อน
เอามาโดนเหรอ
โดย
แต่เมื่อวานค่ะ
แล้วมันสิเป็นหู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 นำอันนี้ วางตัวนี้
ขอชม
แล้วทั้งหลังหันสิเขียนว่าเสาห้า
ขอชมยันในท้องนะครับ
เสาจังซี่นะ
โอ้ส่งมาได้
โดย
โอ
เออ้ ห้าเอาที่ไม่จำมันก็เขียนได้ห้ารวดนี่นะ
สิออกเหรียญนั่นที่ รุ่นอันนั้นนะมันออกได้แล้วใส่รุ่นเที่ยง
นี่นะ <laughs> มันจากมารุ่นเดียวกับตัวนี้
เศรษฐีภูเขาควาย
ให้เขาน้อยเบิ่ง
บ่ตัวนี้บ่แม่นนั่นหลวงปู่คูณ
ของ
เพราะว่ามันเซียนพระอยู่คุณโทรมา
ของ บ่ให้ของเสียตุ้ยอ่ะรุ่นเศรษฐีภูเขาควาย
ว่า
แล้วเราบอกว่าฉันจะปล่อยให้ครูบาลังเด้อบอกกับครูบาลังนี่นี่
ตุยใช่เหรอ ตุยว่าโย่นี่วะ
แม่นแม่นแม่น
นี่นี่ ตัวนี้ก็มีบ่มันว่าอันน่ะ
แม่นน่ะมีมีรุ่นหนึ่งเห็นเขียนใส่เศรษฐีภูเขาควาย
คุดนานาเขาเอิ้นนั่นหยัง
แต่ว่ายังบ่ทันออกที่บ่ได้ว่าออก
อออกแล้วนะ
บือทะเล
มันมันถังมีดมันหลายหลาย
ตัวปราบมัน
โดย
นี่พอเราว่ามีพอแล้วก็ยกขึ้นบ่ปล่อยบ่เราสินะ
โดย
แล้วหมู่เพิ่นพาพามาจะมาสั่งกุดให้แล้วมาเอาไปแล้วบ่มาจ้อย <laughs> เออนี่แหละเสาห้านะ
หลวงพ่อคูณนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะแล้วองค์ต่อมาเพิ่นนั่น เฮ็ดรูปสร้างไว้แล้วเพิ่นนั่ง
เออตัวนั้นจวนเกินนี้ตัวนี้
อะไรอะไร อันนี้นี้
เพิ่นนั่งหั่น
เอาแจกจวนเกินนี้
ตัว
คือ
หั่นน่ะ
นี้ตัวนี้เพิ่นผลิตอยู่ไทยพุ่นอันนี้น่ะ
มาเล่า
จะมายิงรถฉันทึกนะอัน รุ่นอันตัวนึงมานี่นะจะไปยิงรถฉันทึกนะบ่มีทาง
โอ้โห
โอ้
ไอ้นี่ก็เราบ่เห็นแน่
เออยิงรถปืนอากาศนี่อยู่ไกลๆนี่ยิงรถฉันทึกนะบ่มีไกล
บัดนี้เจ้าว่ายามบัดเล้งเป็นหยังจะบ่ทิ่มเนี่ยพอ
บ่ทึกเด้หลวงพ่อคูณน่ะบ่ทึกเด้
ก็ย้อนหมู่
โอ้
ยิงฮูปเพิ่นซื่อๆบ่ทึกเด้
แม่นดอก โอ้โหแล้วโอ้โหเลยตัวนี้เลย
เนี่ยพอพอบ่ปล่อยบ่แซงถามเพิ่นนี่แม่ บ่ไปจีบมันบ่เนาะ
ทางนั้นก็สิฮู้นี่ เขาน้อยแขนคอไปยิงเห็น
โอ้ ยิงบ่ออกกันเนาะ
ออกทำบนทึกเลย นี่เงี้ยอยู่
บ่ถึกสัตว์
ใกล้ๆตรงที่นะ
เจ้าเขียนไปแล้วเจ้าไปยิง
ปืนอะปืนอากาศน่ะ
เจ้าเขียนไปเจ้าไปยิงสัตว์บ่ถึก
จำเท่านี้ จำเท่านี้ยิงบ่มีทึก
โอ้
อันว่าเขียน
ยิงบ่มีทึก
อันว่ามีหูผา
ยิงใส่น้ำแม่สิบอก